หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้รสโคลานะจ๊ะ ใน
กินนะ
นี่ อันนี้หนึ่งซอง
ตอนที่มันไม่ว่างไม่กินตอนที่มันไม่ว่างไม่กิน
นี่นะจ๊ะ ในหนึ่งเดี๋ยวทดลองรสชาติก่อนนะคะ
ขอโทษด้วย
อันนี้ถามแอดมินมาแล้วเขาบอกว่าเด็กทานได้นะคะ นี่ไง เดี๋ยว ฉีกซองแล้วก็ รสโคลา
อร่อยดี หวาน
ทำหมดเลยจ้า ทำหมดเลยจ้า
จริงๆมันไม่ได้หวาน มันเป็นกลิ่น
นี่มันเป็นประโยชน์ไม่ยากเหมือนเดิมขนมตกมันซื่อๆนี่
มันจะนิ่มๆอย่างนี้
ขอกินด้วย แค่หมด
โปรตีนสกัดจากถั่วลันเต้า 7,000 มิลลิกรัมจ้า หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้รสโคลานะจ๊ะ ใน
กินนะ
นี่ อันนี้หนึ่งซอง
ตอนที่มันไม่ว่างไม่กินตอนที่มันไม่ว่างไม่กิน
นี่นะจ๊ะ ในหนึ่งเดี๋ยวทดลองรสชาติก่อนนะคะ
ขอโทษด้วย
อันนี้ถามแอดมินมาแล้วเขาบอกว่าเด็กทานได้นะคะ นี่ไง เดี๋ยว ฉีกซองแล้วก็ รสโคลา
อร่อยดี หวาน
ทำหมดเลยจ้า ทำหมดเลยจ้า
จริงๆมันไม่ได้หวาน มันเป็นกลิ่น
นี่มันเป็นประโยชน์ไม่ยากเหมือนเดิมขนมตกมันซื่อๆนี่
มันจะนิ่มๆอย่างนี้
ขอกินด้วย แค่หมด
โปรตีนสกัดจากถั่วลันเต้า 7,000 มิลลิกรัมจ้า